วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะสอนโดยคุณครูฟาดิมอเจนานะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ สัญลักษณ์ของชาติไทยก็คือ สัญลักษณ์ สิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยสิ่งที่บ่งบอกถึง ความเป็นชาติไทยนะคะเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือธงชาติไทย อ่าสอง การแต่งกาย สามเพลงชาติไทย และก็สี่อาหารไทยนะคะสำหรับคลิปนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับธงชาติไทย และการแต่งกายนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดู ธงชาติไทย นักเรียนรู้จักธงชาติไทยไหมคะ เคยเห็นหรือเปล่าเอ่ยว่าเคยเห็นจากที่ไหนบ้างไหมคะจากทีวี หรือจากสื่อต่างๆแล้วมีลักษณะ อย่างไร อ่าทีนี้เรามาดูลักษณะของธงชาติไทยนะคะ อ่า นี่คือธงชาติไทยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์นะคะ ลักษณะของธงชาติไทยก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะเป็นข้างใน จะมีจะแบ่งออกเป็นห้าแถบ นะคะแล้วก็มีสีทั้งหมดสามสี ซึ่งแต่ละสีก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป นะคะ จะมีสีแดงสีขาวและสีน้ำเงิน นะคะทีนี้เรามาดูความสำคัญก่อน เรามาดูความสำคัญของธงชาติไทย เรามาดูความสำคัญของธงชาติไทยก่อนนะคะ ธงชาติไทยมีความสำคัญก็คือเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย นะคะ ซึ่ง หมายถึงความเป็นเอกราช ความเป็นสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และเพื่อดำรงความเป็นปึกแผ่นตลอดไปนะคะนี่ก็คือความสำคัญของธงชาติไทย นะคะทีนี้เรามาดูความหมายของ สีที่อยู่บนธงชาติว่ามีความหมายยังไงบ้างนะคะ สีแรกเลยก็คือสีแดง สีแรกก็คือสีแดงสีแดงก็จะบ่งบอกถึงความเป็นชาติ นะคะ ชาติหมายถึงคน คนในประเทศไทยนะคะ ต่อมาก็คือสีขาว สีขาวก็จะหมายถึงศาสนา ซึ่งในประเทศไทยก็จะมีการนับถือศาสนาที่หลากหลายนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีศาสนาอิสลามอยู่ด้วยนะคะ ต่อมาก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งประเทศไทยมีการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยนะคะ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และนี่ก็คือความสำคัญและความหมายของธงชาติไทยนะคะ ต่อมา ต่อมาเรามาดูการแต่งกาย การแต่งกายของประเทศไทย ก็จะมีชุดเฉพาะของของประเทศไทย เรียกว่าชุดประจำชาตินะคะอ่าเรียกว่าชุดประจำชาติ ซึ่งชุดประจำชาติของผู้หญิงกับของผู้ชายก็จะไม่เหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูชุดประจำชาติของผู้ชายก่อนอ่าชุดประจำชาติของผู้ชายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสื้อ เสื้อพระราชทานนะคะอ่าส่วนของผู้หญิงก็จะมีลักษณะแบบนี้อ่าก็จะมีลักษณะที่หลากหลายหน่อยนะคะ เพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะแต่งตัวอ่าก็จะแต่งแต่งตัวแต่งกายไม่เหมือนกันนะคะอ่านี่ก็คือเปลี่ยนไปตามยุคไปตามสมัยนะคะ แต่ที่สำคัญที่สังเกตเห็นได้ก็คือนี่ค่ะอ่าจะมีผ้าพาดไว้ระหว่างไหล่นะคะเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าสบายนะคะ สบายก็จะใช้กับชุดประจำชาตินะคะ ก็จะใช้กับชุดไทย ซึ่งชุดไทยชุดประจำชาติของประเทศไทย ส่วนใหญ่ที่ใส่ชุดแบบนี้ก็จะเห็นกันในงานในงานแต่งงานของของไทยพุทธนะคะ ในงานแต่งงานของไทยพุทธอ่าก็จะใช้กันบ่อยหรือหรือในพิธีต่างๆของที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับชาติไทยนะคะอ่าโอเค ทีนี้ก็จบแล้วสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับ สัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะสำหรับใบงานของคลิปนี้ก็คือ คุณครูจะให้นักเรียนวาดรูปธงชาติไทย และระบายสีให้สวยงามนะคะอ่าตะกี้เรารู้แล้วว่าธงชาติไทยมีกี่สีคะตะกี้ ธงชาติไทยมีกี่สีเอ่ย มีทั้งหมดด้วยกันสามสีใช่ไหมคะอ่าก็จะประกอบไปด้วยสี สีแดง อ่าสีแดงนะคะ แล้วก็ สี อ่าสีขาว นะคะสีขาว แล้วก็สีอีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำ อ่าสีน้ำเงิน นะคะ อ่าทีนี้ พอนักเรียนวาดรูปเสร็จแล้วนักเรียนก็ระบายสามสีนี้นะคะระบายได้แค่สามสีนี้เท่านั้นนะคะ อ่า นักเรียนระบายเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งมาในไลน์ห้องนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย นะคะอ่า ยังไงนักเรียนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียน ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าและเดี๋ยวคลิปนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์